เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่บ่แม่นคำถามเด้นี่
เห็ดข่อยเลย
ชื่อเห็ดชื่อเห็ด เห็ดไข่ว่าซั่นหอมหอมนี่ เอาไปจี่แฮ่งสิหอมแรงจี่ป่นพี่น้อง มีแต่เห็ดเขาไข่นะโอ้ยจะเป็นเพิ่นหากินหมานยังวะคุณ อันนี้เห็ดไข่จูม เห็ดไข่จูม นี่ดอกบานนี่
อืม
กำลังเป็นนมนี่กำลังเป็นนม อันนี้บาน โอ้ย นี่เห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็มีพี่น้องมีอยู่สองชนิด เห็ดเพาะกับเห็ดไข่ อีสานบ้านเฮาเอิ้นเห็ดเขาไข่ป่นแซ่บดอกส่ำนี้แกงก็แซ่บป่นก็แซ่บหอม จี่อยู่นี่หอมไปพู้นสิบหลังพู้นพี่น้อง เสน่ห์ของเห็ดเขาไข่ค่ะ อันนี้เป็นหยังน้อนี่ อันนี้ก็เห็ดเขาไข่แต่มันแก่แล้ว
ไข่
มันเฒ่าแล้ว
บ่มันอัน
หึ
หากไม้เกาะมันมันขึ้น้ดันหากไม้
โอ ย ขามันคือใหญ่แท้ใหญ่ใหญ่นี่
มันยืดขึ้นบ่ได้ได้หากไม้ดันมัน
อืม สิแม่นงามอืมสะออน สะออนเห็ดเขาไข่ อันนี้แฮงใหญ่ นี่ ดอกตุ่มๆแต่หันใหญ่ป่นคือสิแซ่บอืมมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง